กลับเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านสุพรรณ หาญวารี ประธานคณะกรรมการประเมินโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเด่นระดับโซนสอง ที่เคารพ ท่าน ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์ซึ่งท่านสาธารณสุขท่าน ป่วยอยู่นะครับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านบัวท่านกำนัน ตำบลบ้านบัวที่เคารพด้วยนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ผู้ใหญ่บ้าน นะครับผู้ช่วยแพทย์สารวัตร รองนายก ปลัดเทศบาล กรรมการนะครับทั้งหมดที่มาวันนี้ ผมเองนายนิวัฒน์ เรืองเดช ในอำเภอเมืองบุรีรัมย์ในนามตัวแทนชาวบ้าน และลูกหลานที่มาเนี่ยยินดีเพราะนั้นที่มาเป็นคณะกรรมการตัดสินประกวดประเมิน นะครับโรงพยาบาลส่งเสริมพวกเราในฐานะที่เป็นเจ้าของบ้านอยากให้ปรบมือดังๆให้ท่านประธานและคณะกรรมการครับดังๆครับ และโดยเฉพาะพิธีกรคนสวยที่อาจารย์จารุณีโอรสรำนะครับวันนี้ท่านก็ให้เกียรติเพราะถือว่าเป็น อะไรฮะพิธีกร พิธีกรที่เรียกว่าระดับอินเตอร์ก็แล้วกัน นะครับซึ่งถ้าใครมีรับพิธีนะท่าน ท่านจะเห็นประจำนะครับวันนี้ก็ได้ มีบทบาทในฐานะที่มาต้อนรับท่านด้วย ผมยืนยันนะครับว่า ในเขตอำเภอเมืองเนี่ยเรามีความรักความสามัคคี ผมเป็นที่อื่นมาอยู่ที่นี่สองปี นะครับและโดยเฉพาะตำบลบ้านบัวท่านกำนันท่านนายกท่านสารวัตร เราร่วมกันท่านจะเห็นว่าวันนี้มาเนี่ย นะครับพร้อมหน้าพร้อมเพียงกันแล้วก็สำนักงานโรงพยาบาลส่งเสริมเห็นไหมครับมีความเรียบร้อยสะอาดคงไม่ใช่ภาครัฐอย่างเดียว มันเกิดจากความร่วมมือกันหลายหลายฝ่ายทั้งท้องถิ่นท้องที่ทั้งชาวบ้านนะครับนั่นคือความ สามัคคีของพวกเรานะครับ สำหรับการบริหารงานของโรงโรงพยาบาลแห่งนี้ก็มีนางปิยพรจันทร์วิเศษนะครับซึ่งเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญ นะครับวันนี้ ท่านมีมาตรวจมาให้กำลังใจผมถือว่ามาให้กำลังใจแล้วกันนะครับมีข้ออะไรที่คิดว่า เรายังบกพร่อง เรายังไม่ดีเราควรจะแก้ไขผมยินดีคณะ ผู้บริหารของโรงพยาบาลแห่งนี้ยินดีที่รับไปเพื่อแก้ไขเพื่อให้การบริการประชาชนได้ดียิ่งขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรติดติดขัดตกหล่นก็ขออภัยด้วย ในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านทั้งหลายโดยเฉพาะท่านประธานกรรมการนะครับที่ได้มาให้กำลังใจพวกเรามาเยี่ยมพวกเรามาชมพวกเรามาเสนอแนะพวกเราและหวังว่าท่านคงจะ ได้รับการต้อนรับจากพวกเรานะครับเป็นอย่างดีแล้วก็ คงจะมีแต่ความสุขเดินทางกลับขอให้ปลอดภัยในโอกาสนี้ขอขอบคุณครับที่มาเยี่ยมพวกผมครับสวัสดีครับ